สลัดไดป่า ชื่อวิทยาศาสตร์ ยูฟอร์เบีย แอนติควอรัม ชื่อวงศ์ ยูฟอร์บิเอซีอี ลักษณะวิสัย สลัดไดป่าเป็นพืชที่เติบโตได้ดีในพื้นที่เขตร้อนและเขตอบอุ่น โดยมักพบได้ในสวนครัวหรือพื้นที่ที่มีแสงแดดพอสมควร ดินควรเป็นดินร่วนปนทรายที่มีการระบายน้ำดี พืชชนิดนี้นิยมปลูกในสวนหรือพืชสมุนไพรที่สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ลักษณะเด่น ลำต้น สลัดไดป่ามีลำต้นสีเขียวอ่อนหรือสีม่วงอ่อน มีลักษณะอวบน้ำและมักมีการแตกแขนงออกจากลำต้นได้ดี ใบ ใบของสลัดไดป่ามีลักษณะเป็นใบเดี่ยว รูปไข่หรือกลม ขอบใบหยักหรือเป็นคลื่น มีสีเขียวเข้มและมีขนเล็กน้อย ใบมีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายโหระพา ดอก ดอกของสลัดไดป่าออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง มีสีม่วงหรือสีม่วงหรือสีขาว ดอกจะออกในช่วงฤดูร้อนถึงฤดูฝน ระบบราก รากของสลัดไดป่าเป็นรากฝอยที่แข็งแรง ช่วยให้พืชมีการเจริญเติบโตได้ดี ประโยชน์ของสลัดไดป่า ด้านการใช้ประโยชน์ในครัวเรือน สลัดไดป่ามักใช้เป็นสมุนไพรในการปรุงอาหาร ให้รสชาติที่หอมและเผ็ดเล็กน้อย สามารถนำใบสดมาทำเป็นเครื่องปรุงหรือใส่ในซุปและอาหารต่างๆ ด้านการใช้ประโยชน์ทางยา สลัดไดป่าเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการแก้ไอ ขับเสมหะ และช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ด้านการตกแต่ง สลัดไดป่ามีใบที่สวยงามและกลิ่นหอม สามารถปลูกในกระถางหรือสวนเล็กๆ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้แก่พื้นที่ ด้านการปลูกพืชเสริม การปลูกสลัดไดป่าช่วยให้พื้นที่การใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย และช่วยเพิ่มความหลากหลายของพืชสมุนไพรในสวน